เดี๋ยวจะให้เอาไอ้ เอาเชือก เชือกป่านมาขดขดเป็น เป็นตัวหนังสือแล้วก็ตะปูตีนะ อันนี้เป็น ความคิดของผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้าน ที่เขา ร่วมด้วยช่วยกันคิด คอนเซปต์ว่า หลังจากมีประติมากรรมที่เป็นวัสดุจากไม้ไผ่แล้วเนี่ย บริบทพื้นที่เนี่ยจะทำยังไงให้มันเป็นธีมเดียวกันก็คือ ลักษณะเอาไม้ไผ่เป็นตัวชูโรง นะซึ่งชาวบ้านเขาก็ มีแนวความคิดนะมาปรึกษาหารือเนี่ย เขาก็พยายามจะใช้ไอ้ความเป็นไม้ไผ่แต่คนละชนิดกับตัวที่ทำประติมากรรมนะอันนี้เป็นไม้ไผ่ที่เขาเรียกไม้ไผ่เลี้ยง เป็นไม้ไผ่รับประทานหน่อแล้วก็ลำต้นเนี่ยมีความตรง แล้วก็เหมาะแก่การจักสานอะไรต่างๆเขาก็มาทำเป็น เป็นอะไรครับเป็นเสาไฟบ้าง เป็นพื้นที่สำหรับจะปลูก เพาะเลี้ยงเห็ดอะไรอยู่ข้างในต่อไปพื้นที่เนี่ยก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่มีความเขียวชอุ่มจาก ดอกไม้จากต้นไม้แล้วก็บริบทของพื้นที่ที่เขาพยายามกันจัดของชาวบ้านประชาชนคนท่าหลวงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยต่อไป ก็ให้ดูแบบอย่างของการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ
สวัสดีครับน้าเหนือหลังจากที่ได้ทำงาน ประติมากรรมเสร็จเนี่ยผลตอบรับกับชุมชนแล้วก็ ชาวบ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีอยู่ ชาวบ้านก็ว่าเห็นดีพากันปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ไปช่วยกัน
ครับ ครับ
คนผ่านไปผ่านมาก็หยุดถ่ายรูป พาลูกหลานไปนั่งเล่นตอนเย็นตอนอะไรก็
ครับ
มีลูกหลานไปนั่งเล่นทุกวันแล้วตอนเย็นมี คนมาทุกวัน
ครับ ครับ
ครับดีอยู่
แล้วตอนนี้มันมีส่วนไหนที่จะต้องเพิ่มเติมอีกไหมครับ ในบริเวณรอบ
มีต้นไม้ จำพวกไม้เลื้อยนะจะปลูก
ไม้เลื้อยครับ
ครับ
ที่จะปลูกเพิ่มใช่ไหมครับ
จะปลูกเพิ่มพวกไม้เลื้อยบวกเขาเตรียมไว้แล้วครับเขาเตรียมหาซื้อครับ
ครับ เตรียมไว้แล้ว ครับ แล้วบางส่วนก็ปลูกแล้วใช่ไหมครับก็คือรอให้มันโตให้มันเลื้อย
ครับบางส่วนก็ปลูกแล้ว รอให้มันโตให้มันเลื้อยขึ้น
ครับ ครับ เมื่อกี้เห็นมีดอกไม้มีต้นไม้แบบเอาไปลงไว้หลายหลากหลายเลยนะครับ
ครับ
ครับ
เขาก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
ครับครับ
ทำให้มันสวยงามคนผ่านไปผ่านมาก็หยุด
ครับ
ดูหยุดถ่ายรูป
ครับ ก็คือที่ผ่านมาเวลาใครขับรถผ่านนี่ก็จะแวะถ่ายรูปกันประจำเลยใช่ไหมครับ
ครับ ส่วนมากคนต่างถิ่นมาก็ต้องแงะดูแล้ว
ครับแวะครับ เขาอาจจะไม่เคยเห็นอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมครับ
ตะเลิด แล้ว บางทีตะเลิดแล้วถอยรถมาถ่ายรูป
เอ่อถอยกลับมาถ่าย <laughs> เช็คอินเช็คอินครับ
ครับ ครับ ดีอยู่ครับมีคนมองเห็นมีคนหยุดถ่ายรูปทุกวัน
ครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่
ครับผม
ครับ หลังจากที่ชาวบ้านแล้วก็ผู้ใหญ่ แล้วก็สมาชิกในชุมชนได้ช่วยกันสร้างงานประติมากรรมเนี่ยครับ ผลตอบรับแล้วก็กระแสตอบรับจากชาวบ้านแล้วก็ชุมชนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ชาวบ้านก็บอกว่าดีที่ว่ามีทางมหาลัยราชภัฏได้มาร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ได้มา <coughs> สร้างสรรค์แหล่งท่องเที่ยวให้กับชุมชน ตรงนี้ต้องขอขอบคุณทางมหาลัยราชภัฏและก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าหลวงนะครับ ที่ได้มีโครงการดีๆอย่างนี้มาร่วมสร้างสรรค์เพื่อประเทศนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับชุมชนของตำบลท่าหลวงครับผม
ครับ แล้วก็ภาพรวมทั้งหมดตอนนี้อ่าใกล้จะเสร็จแล้วยังครับ ผู้ใหญ่
ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วครับ
ครับ
ยังเหลือเพิ่มเติมตรงส่วนไหนบ้างครับ
ที่ว่าจะเพิ่มเติมตอนนี้ยังอยู่ที่จะทำนะครับ
ครับ
ก็ยังมีปลูกดอกไม้เพิ่มแล้วก็
เพิ่มดอกไม้
ครับเพิ่มดอกไม้
ครับ แล้วก็ตรงป้ายด้วยใช่ไหมครับ
มีอยู่ ครับผมตรงป้าย
อ่า ตรงป้าย
ครับ ตอนนี้กำลังสั่งทำแล้วนะครับป้าย
สั่งทำอยู่ครับ
ครับผม
ครับ
ก็คิดว่าอีกประมาณอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์คงคงจะ
ครับ ตอนนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้นะตอนนี้ก็คิดว่า
ทั้งหมด
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับโอ้
ครับผม
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ